ที่นี่มันที่ไหน ไอ้ห่อแล้วใครมายืนข้างกูเนี่ย อ๋ออ้ากับมากระตอบ Terraria special อ๋อครับนี่ผมใช้หัวล่องหนเนี่ย นี่ผมมีชุดแล้ว แต่ผมต้องใช้ชุดที่เป็นมรดกตกตก ตก ตกทอดจาก ท่านพ่อแล้วนะครับ ไม่ใช่ท่านพ่อโอ้ยวิ่งมาตัวใหญ่เลย ลง จากไม่ใช่ท่านพ่อครับ จากท่านเพื่อนแล้วนะครับ จากปู่ไม่ใช่ท่านพ่อมันคือปู่แล้วครับเราต้องใช้ของไอรอน เราใช้ของไอรอน ก่อนนะแค่ ชุดเราก็จะใส่ไอรอนเราจะไม่ใส่อย่างใดอย่างอย่างอื่นอย่างใดอย่างใดอย่างใดอย่างอื่น จะไม่ใส่อย่างอื่นอย่างใดเลยนะไอ้อย่างใดอย่างอื่นโอ้กูก็อย่างอื่นอย่างใดจังวะ เราก็จะใส่แต่อย่างนี้ นะครับ เราก็จะใส่ของไอรอนหมดแล้ว ของอัน ของ พวกที่ผมใส่มามันก็จะเป็นของ ของดีๆ เออ แล้วก็ deposit all อ๋อ loot all เรียบร้อย มาหูแม่งมาอะไรกันเนี่ย เป็นอะไรกันเนี่ยครับ กูเป็นคนไม่ได้เป็นตัวหาอะไรมึงมาแบบ มารอต้อนรับกูหน้าบ้านเลยเนี่ย ผมเป็นลูกศิษย์ใหม่ จากท่านแบ็กแมนครับ แบ็คแบล็กอะ B L S C B L S B L A C K แบ็กแมน แบ็กดำนะครับไม่ใช่แบ็กแบบแบท แบทข้างข่าวแบบแบบแบทดำอะ แบ็ก แมนเออ ท่านแบ็กแมนของท่านปู่เรานะครับตกมรดกตกทอดจากท่านปู่ ท่านปู่ก็เป็นมารแต่เราเป็น แองเจล ทำเสียง เอาอันนี้ท่านปู่ลองใช้มันจะเป็น ควงสวิงนั่นแหละ เอาร้อนมึงร้อน ท่านปู่ใช้จะเป็นควงสวิงนะ อ๋อ ใครมันแจ๊ะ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 ใครมาแจ๊ะหน้าบ้านกูฮะ เฮ้ย อย่าให้รู้นะ กดศูนย์ ว้าว โอ้โห เช้าที่อะ นี่มัน special เนอะ special นี่อ๋อรู้แล้วแม่งแจ๊ะหาอะไร แม่งแจ๊ะไอ้นี่ มึงตายเหอะ โอ้ มึงมาจงมาแจ๊ะ นี่มึงแจ๊ะเหรอ ไปหาสตีฟมึงตายอะไรยังวะ ไม่เอาเดี๋ยวกูตาย มึงเอ้ยยิ่งกระตุกกระตุกอยู่ผมลงเกมอยู่ อัพคลิปให้พวกท่านท่านดูกันนะครับ อ๋อมึงดองขี้เลย รอครับเราก็จะมารอเจ้ากันนะครับผมกลัวไม่อยากออกไป เนี่ยเนี่ยมึงเป็นอะไรฮะ กูต้องไปบู๊กับไอ้นั่นนะครับ มาเก้า มึงเก้ากู เกลียดเออ เกโรเตโรโรริจือ นะครับเราก็ ไม่ค่อยอยากจะได้เลยของมันมันกาก โอ้ยเปิดคอจุงเบยอ่ะเฮ้ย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 เปิดคอจุงเบยอ่ะ บ้านปู่เราเราก็จะไม่ใช้นะครับเราจะไปสร้างบ้านของตัวเองนะครับ จำไว้นี่คือ P O N D บ้าน P O N D นะครับ มันคือบ้านปู่ไม่ใช่บ้านเรา อีก อะไร หก edit เอ่อ บี เอ ซี เค Black Black Man Home แซบ แซบแซบยิง เซฟยิง เซฟให้กูดิ เรียบร้อยครับ นี่คือบ้านของคุณปู่แล้วนะครับ ท่านปู่ครับมันเราตกตกทอดมา กูลิ้นรัว มรดกตกทอดจากคุณปู่ แล้วมันมีโทษอะไรวะเมื่อกี้ เออ knockback knockback แต่ speed แม่งเพิ่มอ่ะดูนะ ว้าว อุ้ยไม่มาหลายตัว มาครับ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  โจกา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 แล้วมันมาได้ไงแล้วมันมาได้ไงแม่งมาได้ไงแม่งมาได้ไงดึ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 ง เอ้าผมไม่ได้ใส่รองเท้าวิ่งวะ อ๋อมันต้องใส่ชุดนั้นเท่านั้นถ้าไม่งั้นมันจะไม่วิ่ง เพิ่งเกิดมาได้ไง ไง ไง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 แล้วมึงมาได้ยังไงไอ้ควาย โอ้ยโอ้ย มึงเอ้ยมึงเอ้ยร้อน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 กูร้อนกูร้อนใจเย็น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  ใจมึงเย็นเย็นหน่อยกูร้อนในบ้านกูเลยมึงอยู่ในบ้านกูเลย บ้านกูนะเนี่ยบ้านกูนะเนี่ยบ้านกูนะเนี่ย มึงมาอะไรในบ้านกูนะเนี่ยบ้านกูนะเนี่ย โอ้ย ขนลุกเลยสัส ขนลุกชิบหายอาย บ้านกู บ้านกูยังทำ เนี่ยมึงเป็นไรเนี่ยมึงโอ้โห little letter little letter มึง little เนี่ยอาร์เตอร์โอ้โห little อาร์เตอร์ เออ กูทำยังไงดีวะเนี่ย ปวดคอเลย ทำบ้านตรงไหนดีวะ รู้ละนี่บ้านปู่ มันก็เราบ้านเราไม่ไม่ห่างจากบ้านปู่นะครับบ้านเราอยู่อยู่ตรงนี้ บ้านเราจะไม่ต่างจากบ้านปู่ อ๋อ อ๋อ เออว่ะ แม่งไม่มีทอสนี่ ตายแล้วกูจะอยู่ยังไงแม่งไม่มีทอส เอาไอ้ห่า ทอดไม่มีปูไม่ทิ้งไว้ให้ นั่งสาจุงเบย ปูไม่ทิ้งทอดไว้ให้บอย นางสารจุงเบย อ่า ไม่สร้างแม่ง อ่า ง งวางขึ้นมา ปุ้ม เฮ้ยเรื่องเยอะจังวะ เลือดมึงเยอะจังวะ จังวะ เดี๋ยวมึงจะอยู่ได้อีกกี่น้ำอีกกี่น้ำ มึงจะอยู่ได้อีกกี่น้ำกี่หยดกี่น้ำกี่หยดน้ำอีกกี่หยด มามามาลงมา ลงมาลงมา ลงมา เดี๋ยวลูกธนูหมด อ่าได้ละ มึงอย่ามามึงเอาดีๆมึงมึงก้าวออกกันดิ มึงอะตายนะ เอาเอาเอา แม่งมายังไงวะเนี่ย มา โอ้โหมา มึงมาแต่เช้ามึงต้อนรับกูทำไมวะเนี่ย มึงอะ กูอักเชอร์มือนี่เว้ย อักเชอร์มือสมัง ฉมังสมัง ตัวนี้ตัวสุดท้ายครับเพราะคลิปนี้ผมขอ ไอ้สัตว์เอ้ย มึงมีหลายตัวจังวะ โอ้มึงป๊อตจังวะป๊อตจึ้งป๊อตจึ้ง ตัวสุดท้ายนะ คลิปนี้ก็ ขอขอลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ไปแล้วกู Yellow Devil นี่ เปิดเผยตัวจริงมึงดิ มา หน้าตาหล่อใช้ได้ใช่ไหมครับ แต่มันไม่ขาวเดี๋ยวผมจะทำให้มันขาว เป็นไงล่ะหลานเอ้ยหลานเอ้ยหาอะไรกูเป็นยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะจบ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้โห ติ้ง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  Jingle bell jingle bell ผมทำอย่างนี้เลยดีกว่ามาจะได้ จากลามไปเลย คลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ